ประเด็นข่าวแรกในวันนี้นะคะ เราจะไปติดตามปัญหาการค้าแรงงานเถื่อนทางฝั่งทะเลอันดามันนะคะ หลังจากที่รายการประเด็นเด็ดเจ็ดสีได้รับการร้องเรียนว่า ขณะนี้มีขบวนการค้าแรงงานต่างด้าว ใช้พื้นที่บ้านทับละมุอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา เป็นแหล่งพักแรงงานค่ะ โดยมีการจัดตั้งเป็นหมู่บ้านชาวต่างด้าว 100% หลังจากนั้นก็จะมีการกระจายส่งแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ไปให้กับลูกค้าอย่างพื้นที่ชั้นในของไทย เมื่อเราได้ทราบประเด็นนี้เข้ามานะคะ เราได้ส่งทีมข่าวค่ะ คุณอัครพงษ์นครแก้ว ลงพื้นที่ติดตามประเด็นนี้มานำเสนอค่ะ
ทีมข่าวเข้าสำรวจพื้นที่ในหมู่บ้านทับละมุอำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา ซึ่งพบว่าเป็นหมู่บ้านที่มีแรงงาน และครอบครัวชาวพม่าอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งทุกตรอกซอกซอยจะมีการสร้างบ้านพักไว้ เพื่อให้แรงงานเถื่อนเหล่านี้ได้พักอาศัย คนในพื้นที่เล่าว่าบ้านทับละมุเป็นพื้นที่อิทธิพลของอดีตกำนันคนหนึ่ง ซึ่งเปิดแพปลาและท่าเรือท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่ โดยเป็นผู้สร้างบ้านพักไว้ให้แรงงานเช่ารายเดือน และใช้เป็นแหล่งพักแรงงานเถื่อน
แล้วส่วนมากคนที่อยู่ที่นี่ก็ลูกน้องแกหมดเลยอะ
อืมใช่
หัว
ที่ว่าไอเนี่ย พม่าอะไรลูกน้องเขาทั้งนั้นแหละ
อืม โอ้แสดงว่าแกก็ไม่ธรรมดาไงนะเนี่ยนะ
ใช่ใหญ่นะ
เหรอ
จังหวัดพังงาใหญ่กับเพื่อนเนี่ยห้องแถวข้างหลังนี่ก็ของเขาทั้งนั้นแหละ
อะไรนะครับ
ห้องแถวอะไรของเขาทั้งนั้นแหละ
ห้องแถวนี้ของเขาหมดเลย คือเขาสร้างให้พม่าอยู่อย่างนี้เลย
พื้นที่บ้านทับละมุแห่งนี้มีทางเข้าออกที่สามารถกระจายแรงงานได้อย่างดีทำให้ถูกใช้เป็นจุดรับส่งแรงงานเถื่อนชาวพม่า เมื่อบินสำรวจทางอากาศยานนะครับจะเห็นได้ว่าหมู่บ้านทับละมุนี้ตั้งอยู่บริเวณติดกับพื้นที่ทะเลอันดามันนะครับ ซึ่งทำให้ง่ายต่อการเป็นแหล่งในการพักแรงงานชาวเมียนมารวมถึงเป็นแหล่งที่มีการกระจายแรงงานชาวเมียนมาเข้าไปทำงานในพื้นที่ชั้นในของไทย เมื่อแรงงานขึ้นฝั่งบางส่วนจะถูกทยอยมาซุกซ่อนตามบ้านเรือน ซึ่งบางส่วนจะใช้แรงงานในโรงเลื่อยไม้ และพักอาศัยในบ้านพักด้านหลัง
ผู้มีอิทธิพล เข้ามาดำเนินการในส่วนต่างๆ เช่น เป็นนายหน้าในการจัดหาแรงงานนะครับ เป็นนายหน้า ในการดูแลเรื่องการรับส่ง
ปัญหาแรงงานเถื่อนชาวพม่ากำลังกระจายถิ่นที่อยู่อาศัยเข้ามาในจังหวัดพังงาอย่างหนาแน่น โดยมีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ให้การดูแล ขณะนี้ยังไร้หน่วยงานรัฐเข้ามาตรวจสอบ อัครพงษ์นครแก้ว รายงาน